เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ ผมเช่นเคยนะฮะ ผมเช่นเคยอะไรล่ะ มา ไม่ต้องรีรอ ไม่ต้องลีลา แพ็คแพลตินัมเดือนเมษายนนะฮะ มา ตามล่าซัวเรส เปิดดิสลักกี้ โอ้โห เลเวลก็มา นี่ก็จะเที่ยงแล้วเปิดตอนเที่ยงนะ หิว หิวมาก ครับ30 9มา ทางเธอก็มาฮะ โบะ มาฮะ 3 2 1ไป โอ้ยสัตว์3 ล้านไอ้เหี้ย เปิดก่อน เปิดก่อนเลยจะได้ไม่ต้องลุ้น ให้ขอไอ้มากก่อนชัวร์เลยพอ ไป โอ้โหเนม่าวะ ตัวแรกก็42 ล้านนะ ไป แม็กซี่โรดริเกส ไปฮะ เอโต้6 ล้าน ต่อเลยนี่ทางชีวิตเปิดได้แค่2 ที แม่งเอ้ย ไหนแล้วเนี่ย ปีปี้เอ้ยเปเป้ ตายแล้วอ่ะ โอ้ย โบพ่อมตาย มามือเฮีย รัวไป มันแพ็ค 2 ล้านเปล่าเนี่ย อีกแล้ว สัตว์ ควย มันอย่างงี้ไง อ่ะ เดี๋ยว เขาเปิดตอนไหน มึงเบิ้ลนี่กูเลยเหรอ อีกแหละ ควย ไอ้เหี้ยเอ้ย จะเจ๊งแล้ว โอ้ เฮอริเคนว่ะ เห็นแววแล้ว โอ้ มาเซโลมันยังไม่ได้ เนี่ย มึงต้องบล็อกบาโดซัวเรสอย่างนี้เนี่ย โอ้ ซินวา ไอ้สัตว์ หมดแล้ว ได้กี่ล้านแล้วเนี่ย รวมแล้วก็ได้นิดนิดหน่อย เหมือนจะเจ๊งวะ รวมแล้วก็ได้ประมาณ โอ้ ไม่เจ๊ง 100 กว่าล้านนะมั้ง ประมาณนี้แหละ หัวร้อน เจอกัน EP ต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยล่ะ